ขนมเต็มเลยอ่ะ ขนมเต็มเลยอ่ะ
ถ้ามาดูก่อนไม่มีเดินเราจะได้
ได้ยัง มา ตัวนี้สวย สรุปเอาสีอะไร
ไม่เอาตัวนี้เอาไปเจอตัวอื่นแล้ว
ไม่เอาไม่เอาตัวนี้แล้วเหรอ เอาตัวไหนอ่ะ เอาตัวนี้สวยนะลูก
ใหญ่
เหรอ อืม อ๋อ ยังไม่ใช่อันนี้ใช่ไหม อยู่ในนี้เหรอ อ๋อ ไม่เป็นไรลูก กินอะไร เขาเรียกอะไรคะ ไม่รู้อยากลองเหรอ เหรอ เรนโบว์ เรนโบว์ แต่ก็รู้ เดี๋ยวก็รู้กินได้เปล่า
ไม่เราเมื่อกี้ที่น้องเขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าขนมอะไรคะ ที่มันเป็นเรนโบว์อ่ะ ขนมเหรียญ
ขนมเหรียญเรนโบว์ อ๋อ ขนมเหรียญเรนโบว์ ไหนรูปนี้เหรอ Original Rainbow
เขาเรียกว่าขนมเหรียญเรน
ตื่นเต้นจัง
ยืดยืดจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เหรอ ว้าว อ่ะ แม่รับก่อนแหละ ดูแววแล้วอ่ะ ร้อนเปล่า
วางวางไว้ก่อนได้เดี๋ยวค่อยยืดใหม่
โอเค ร้อนป่ะลูก ร้อนป่ะ ร้อนมาก เดี๋ยวให้กินก็ได้
อยู่บนยอดเจดีย์ จะได้รับรู้